สวัสดีครับเพื่อนๆไม่ได้กินสลัดนานนะฮะก็เลยไปกินสลัดที่ Sizzler ครับ แล้วนี่ของโปรดผมเลยครับผมสลาลี่นะฮะสลัดซาลารี่ใส่ปูอัดครับผมและนี่เป็นของหวานของทางร้านครับ ของหวานก็ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่แล้วที่อร่อยมากๆของที่นี่ก็คือนะฮะขนมปังไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยอร่อยจริงนะครับ แล้วนี่เป็นโซนสลัดอีกอันหนึ่งนะขนมปังแล้วก็นี่อร่อยมากนะข้าวเกรียบผมชอบกินของร้านนี้นะ Sizzler ข้าวเกรียบอร่อยนี่ฮะอันนี้ก็เป็นโซนสลัดอีกนะฮะนี่เซาซ่าครับ อันนี้เป็นพวกถั่วนะ นี่ก็เป็นสลัดแล้วก็นี่ฟักทองฮะ นี่ฮะสลัดเขาหลากหลายจริงนะฮะและนี่เป็นพวกซุปนะครับ นี่ซุปต่างๆนะครับ ก็มาทานสเต็กได้นะฮะแล้วก็ได้ทานสลัดฟรีหรือว่าถ้าใครจะกินสลัดนะฮะวันพุธไม่รู้ว่ายังมีลดราคาหรือเปล่านี่ฮะเป็นสเต็กไก่ครับ แล้วก็ทานกับส้มตำครับผมมีข้าวเหนียวด้วย นะฮะส่วนผมกินนี่ฮะ